สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมดอกว่านสี่ทิศนะคะ ว่านมงคลสวยๆนะคะ มาอัปเดตให้ดูนะคะ เป็นดอกสีแดงนะคะ อมม่วงเข้มนะคะ นี่นะคะ โทนเขาก็จะไล่สีสวยนะคะ ตรงปลายก็จะ จางๆมา โอ้สวยมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติให้มา ว่านสี่ทิศนะคะ เป็นว่านมงคลนะคะ ให้โชคให้ลาภแก่ผู้ปลูกนะคะ ท่านใดปลูกแล้วออกดอกนี่ มีสิทธิ์ลุ้นดวงนะคะ คนสมัยเก่าๆนะคะ คำกล่าวก่อนๆที่เขาว่ามานะคะ เป็นหัวว่านมงคลนะคะ ค้าขายนะคะ นำปลูกใส่กระถางไปด้วยก็จะค้าขาย ขายดิบขายดีนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้แค่เราชมดอกเราก็ชื่นใจแล้วนะคะ ว่านสี่ทิศเป็นว่านมงคลนะคะ ที่ให้ดอกสวยนะคะ นี่คือช่อดอกนะคะ อวบๆนี่นะคะอวบๆแบบนี้คือช่อดอกนะคะ จะแทงมาข้างๆหัวนะคะ หัวเขาจะเหมือนหัวหอมใหญ่นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ แทงมาข้างๆหัวนะคะ ตรงกลางนี่คือใบนะคะ ช่อดอกเขาจะแทงข้างๆหัวนะคะ พันธุ์นี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ออกดอกที่ประเทศเขานะคะ มีความ หนาวเย็น มีอากาศเย็น สีเขาก็จะสด เข้มสวยนะคะ แต่นี่บานในเมืองไทยเราก็มีอากาศร้อนนะคะ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยคนละแบบกันนะคะ สีเขาก็จะสดออกมา สว่างสว่างนะคะ ถ้าประเทศเขาก็จะ เข้มนะ ม่วงเข้มเลยนะคะ อันนี้ออกแดงอมม่วงนะคะ ตัวนี้นะคะมีนามว่า นี่นะคะ เขียนชื่อไว้นะคะ Daphne นะคะ เป็นดอกแบบนี้เลยนะคะ กล้วยพยายามมาเก็บคลิปวิดีโอนะคะ แล้วภาพสวยๆนะคะ ไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะคะ ดอกว่านสี่ทิศนะคะ มีหลายสี มีโอ้หลากหลายมากเลยนะคะ พันธุ์นอกพันธุ์ไทย พันธุ์ต่างประเทศนะคะ สีแดงก็มีหลายตัวนะคะ มีหลายสีนะคะ นี่นะคะกำลังจะไล่ออกดอกนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตแต่ละตัวให้ดูนะคะ ความสวยของเขานะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็พามาดูที่ ยังไม่บานนะคะ ดอกตูมๆ แค่ตูมก็สวยแล้วค่ะ ลุ้นทุกวันเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ Daphne นะคะ ฝากกดติดตามนะคะที่ช่อง YouTube กล้วยเหรียญโปรยทานด้วยนะคะ แล้วก็เพจเฉพาะดอกว่านสี่ทิศนะคะ ก็จะลงแบ่งปัน เกี่ยวกับการเพาะเมล็ดการผ่าหัวเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่กล้วย ได้ลงไว้แล้วก็เรียนรู้ไปในตัวด้วยนะคะ บางทีพูดถูกบ้างผิดบ้างก็ต้องขออภัยทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามที่เพจนะคะ ว่านสี่ทิศกล้วยดอกไม้หัวแสนสวยนะคะ ถ้าใครสนใจว่านสี่ทิศนะคะ เพจนี้จะลงเฉพาะว่านสี่ทิศเลยนะคะ ไปดูให้เพลินๆตากันเลยนะคะ ดอกสวยๆกล้วยลงไว้นะคะ เสียงกองเชียร์เริ่มมาแล้วนะคะจักจั่นร้องเยอะมากเลยนะคะ Daphne นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ วันนี้มาอัดคลิปให้ดูเลยนะคะ ดอกจริงนะคะ ไม่ใช่ดอกปลอมนะคะ สวยจริงนะคะ ไม่ติงนังนะคะ นี่กำลังจะบานนะคะ บานวันแรกนะคะ เดี๋ยวจะมาผสมเกสร ให้เพื่อนๆดูพี่ๆดูอีกครั้งนะคะ ว่าจะติดหรือไม่ติดนะคะ จะมาอัปเดต ให้ดูนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พยายามจะเก็บภาพแล้วก็เขียนชื่อสายพันธุ์แต่ละตัวข้างๆดอกนะคะ เข้าไปติดตามในเพจได้นะคะ เบอร์ไลน์ก็จะเป็นเบอร์ 099 นะคะ 305 6062 นะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กล้วยด้วยนะคะ กล้วยก็พยายามจะมาเก็บเกี่ยวความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับว่านสี่ทิศนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบดอกไม้สวยๆนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ